เมนูที่จะทำก็คือเมนูชามะนาวค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะพิเศษกว่าทุกคลิปค่ะ เพราะว่าพี่เน่จะมาแชร์ สาม วิธีทำชามะนาวให้อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆสดชื่นสดชื่นเลยค่ะ เมนูที่จะทำก็คือเมนูชามะนาวค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะพิเศษกว่าทุกคลิปค่ะ เพราะว่าพี่เน่จะมาแชร์ สาม วิธีทำชามะนาวให้อร่อยนะคะ สามวิธีที่จะทำชามะนาวให้อร่อยวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่วิธีแรกกันเลยนะคะ สำหรับวิธีแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำชากันด้วยใบชาบดค่ะ ก็คือเป็นใบชาไต้หวันของ Oriental Coffee นะคะ พี่เน่ก็จะมีใบชาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะของใบชาบด Oriental Coffee ค่ะ ใบชาของเราก็คือเป็นใบชาไต้หวันนะคะอ่ะทีนี้ค่ะ เวลาที่เราต้องการทำน้ำชาค่ะ เราก็จะสามารถชงได้หลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงกาแฟ French press moka pot อ่ะหรือว่าแบบวิธีการแช่อะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่เน่ขออนุญาตนะคะ เราจะมาชงน้ำชากันด้วยเครื่องชงกาแฟค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เน่ก็จะใส่ใบชานะคะ ลงมาอยู่ที่ประมาณสัก สิบ กรัมนะคะ สิบ กรัมก็คือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะพูนแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็คือใส่มาแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่หัวกรุ๊ปด้ามชงเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำให้ผ่านชานะคะ ที่เรียกกันว่าเป็นการแช่ชาค่ะ พี่เน่ก็จะปล่อยน้ำนะคะ ลงมาแค่ให้ผ่านชาแบบนิดเดียวค่ะ อ่ะให้เราเห็นน้ำผ่านชาแบบนี้เอานิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องเอาเยอะเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะแช่ชากันอยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาทีค่ะ ยี่สิบห้า วินาทีเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเปิดค่ะ ปล่อยน้ำนะคะ ให้ได้น้ำชาที่ สี่ ออนค่ะ อันนี้คือพี่เน่ทำต่อหนึ่งแก้วนะอ่ะเราก็ปล่อยลงมาค่ะ ให้ได้น้ำชา สี่ ออน อันนี้เป็นสาเหตุค่ะว่าทำไมพี่ถึงได้บอกว่าเอ่อตอนเราเริ่มต้นนะคะ ให้เราปล่อยน้ำชานิดเดียวพอแค่น้ำไหลผ่านชา เพราะว่าถ้าหากว่าเราปล่อยน้ำเยอะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ มันก็จะมีปริมาณน้ำที่เหลือตามมาตอนหลังเนี่ยก็คือน้อยใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นก็คือเริ่มต้นเอานิดเดียวพอนะคะ อ่าสี่ออนเรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะเราก็ได้น้ำชามาเรียบร้อยนะคะ สูตรการทำชามะนาวนะคะ แน่นอนค่ะ เราก็จะต้องมีความหวานจากน้ำเชื่อมนะคะ พี่เน่ใช้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลค่ะ แล้วก็มีน้ำมะนาวนะคะ นี่ก็คือเป็นน้ำมะนาวคั้นสดที่เราคั้นกันลงมาค่ะ ก็พี่เน่จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ ลงมาที่เอาหวานปกติเนาะเอาหวานปกตินะคะ พี่เน่จะใส่น้ำเชื่อมลงมาที่หนึ่งออนค่ะอ่าเทลงมาเลยนะคะ หนึ่งออน ถ้าหากว่าใครอยากจะหวานมากหวานน้อยก็ลดเพิ่มเอาที่ตัวเองชอบได้นะคะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่น้ำมะนาวนะคะ ที่ครึ่งออนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตักนะคะ อ่า ธรรมดาใช้เป็นหัวปั๊มก็ได้นะคะ ก็เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็คือเอาที่เราแบบชอบเลยนะคะ อันนี้ก็คือครึ่งออน สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ อ่ะพี่เน่ก็เทลงมา อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้ละลายเข้ากันค่ะ เท่านี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาเป็นชามะนาวเรียบร้อยค่ะ อันนี้พี่เน่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชามะนาว แต่ว่าเดี๋ยวพี่เน่ทำอีกสองวิธีก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเรียกว่าเทใส่น้ำแข็งแล้วก็ชิมไปพร้อมกันนะคะ อ่ะตอนนี้คือชามะนาวที่เราชงมาจากใบชานะคะ แล้วก็ใช้เครื่องชงกาแฟนะคะในการชงค่ะ สำหรับวิธีที่สองนะคะ พี่เน่ก็จะใช้เป็นผงชาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของ Oriental Coffee นะคะสำหรับผงชาไทยค่ะ ก็คือจะเป็นผงชาที่เรียกว่าเราสามารถที่จะละลายน้ำได้เลยแบบนี้เนาะ มันก็จะทำให้เราสะดวกค่ะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ในการแช่ชานะคะ หรือว่าแบบคือมีความวุ่นวายเนาะ ก็คือแค่ตักผงชาละลายน้ำร้อนได้เลยนะคะ อ่ะ พี่เน่ทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวพี่เน่จะขอน้ำร้อนจากเครื่องชงกาแฟก่อนนะคะ อ่า เราก็กดเลยค่ะ ใช้น้ำร้อน เอาสี่ออนนะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ผงชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ สำหรับผงชาค่ะ พี่เน่จะใช้อยู่ที่ ห้า กรัมนะคะ ถ้า ห้า กรัมนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สอง ช้อนชาพูนเล็กน้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่เน่ก็ใส่เลยค่ะ หรือว่าใครอยากจะเข้มมากๆจะใส่แบบเยอะขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าโดยปกติ เก้าสิบหก ออนนี่คือ ห้า กรัมเอาอยู่แล้วค่ะ เท่านั้นเองนะคะ ก็คือประมาณแบบนี้ค่ะ พูนๆนิดนึงนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็คนค่ะ นี่คน เห็นไหมคะ แค่นี้เราได้น้ำชาแล้ว ง่ายไหม ง่ายเนาะ แล้วก็สูตรเหมือนกันได้เลยนะคะ ก็คือน้ำเชื่อมค่ะ ที่หนึ่งออนนะคะ อ่ะพี่เน่ใส่เลย เอาสูตรเดียวกันเนาะ นี่ค่ะ หนึ่งออนนะคะ เทลงไป เสร็จแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ครึ่งออนเหมือนกันนะคะ อ่ะพี่เน่ก็ใส่เลยนะคะ น้ำมะนาวครึ่งออนค่ะ นี่นะคะ สิบห้ามิลลิลิตร ครึ่งออนค่ะ ใส่ลงไป นี่ แล้วเราก็คนนะคะ ให้เข้ากัน เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ชามะนาว ก็ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ แค่ละลายผงชา ถ้ารู้สึกว่าน้ำเนี่ยค่ะ ก็คือไม่ไม่ถึงหกออนนะคะ เราสามารถเติมน้ำเปล่าได้เนาะ เพราะว่าพี่เน่ค่ะ ให้เป็นแบบเอาเป็นน้ำเปล่าเติมนะคะ คือเราจะละลายน้ำร้อนแต่แรกเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราใช้น้ำร้อนผสมตัวผงชาเริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาเติมน้ำเปล่าเนี่ย มันก็คือเป็นการช่วยลดความร้อนของน้ำให้เราด้วยนะคะ เวลาที่เราไปใส่น้ำแข็งเนี่ย จะได้แบบไม่ไปละลายน้ำแข็งให้น้ำชามะนาวของเราจืดนะคะ อ่า อีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ อันนี้ก็คือวิธีที่สองนะคะ ก็คือเราใช้เป็นผงชาไทยค่ะ แล้วก็มาทำส่วนผสมเป็นน้ำมะนาวนะคะ อ่า สองแก้วนะคะ สองวิธีเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้มาดูวิธีที่สามค่ะ วิธีที่สามนะคะ พี่เน่จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ ผงชามะนาวค่ะสำเร็จรูปนะคะ คือเรียกว่าเป็นผงชามะนาวที่ผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้แค่ผงชาแล้วก็น้ำเท่านั้นเลยค่ะ จบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ สำหรับอัตราส่วนของผงชามะนาว Oriental Coffee นะคะ พี่เน่ก็คือจะใส่ผงชามะนาวเนี่ยค่ะที่ สี่สิบ กรัมต่อหนึ่งแก้วนะคะ สี่สิบ กรัม แล้วก็ใส่น้ำไปเนี่ยเริ่มต้นสักประมาณ สามถึงสี่ ออนก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเอาน้ำร้อนมาก่อนเนาะ อ่าโอเค อันนี้พี่เน่ก็คือใช้น้ำร้อนเขาออกมาแค่สามออนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะมาลองชั่งกันก่อนนะคะ คือจริงๆพี่เน่รู้แล้วแหละว่าเราจะใช้อยู่ที่ประมาณสองช้อนตัวเนี้ยสองช้อนตัวเนี้ยพูนๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เน่จะชั่งให้ดูเนาะ เราจะใช้สี่สิบกรัมนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสองช้อนพูนๆเนี่ยค่ะ อ่าพี่เน่ก็ตักเลยนะคะ อันนี้ไม่พูนนะคะ ใส่เลยนะ เนี่ยช้อนหนึ่งมันจะได้ประมาณแบบเนี่ยค่ะ เห็นไหมสิบเก้า ยี่สิบ เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ นี่นะคะ อีกนิดนึง เอาให้ได้สี่สิบเนาะอันนี้ก็คือถ้าใครแบบว่าอยากความเข้มข้นมากหวานมากอะไรก็เพิ่มรสเอาตามที่เราชอบนะคะ อ่าโอเคค่ะ อันนี้ตีให้ว่าประมาณสี่สิบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราได้ผงชามะนาวนะคะสี่สิบกรัม พี่เน่ก็เทผสมกับน้ำร้อนเลยค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ เท่านี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายไหม โอ้โห อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ จากนี้ไปนะคะ คือเราสามารถทำชามะนาวได้แบบง่ายมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาเติมน้ำเปล่านะคะ ให้ได้จนครบหกออนค่ะ นี่ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชามะนาวที่พี่เน่ใช้เป็นผงชามะนาวสำเร็จรูปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำแข็งแล้วเดี๋ยวเราก็มาชิมกันนะคะ ว่าแต่ละแก้วเนี่ยได้รสชาติเป็นยังไง มา เดี๋ยวมาใส่น้ำแข็งแล้วชิมกันเนาะ โอเคค่ะ น้ำแข็งสามแก้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชามะนาวที่เราชงจากเครื่องชงกาแฟนะคะ ใช้เป็นใบชาบดแล้วก็กรองค่ะ อ่าเทก่อนเนาะ แล้วก็แก้วที่สองนะคะ ก็จะเป็นผงชาไทยนะคะ ที่เราเอามาชงเป็นชามะนาวนะคะ นี่ แล้วก็แก้วที่สามค่ะ ก็คือเป็นชามะนาว ผงชามะนาวสำเร็จรูปเลยนะคะ อ่าพี่เนเทเลยนะ นี่เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็คนเลยนะคะ นี่คนเลยแต่ละแก้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าแต่ละสูตรเนี่ยเป็นยังไงบ้างรสชาติที่ได้นะคะ ความเปรี้ยวความหวานเป็นยังไงมาพี่เน่ชิมให้ดูค่ะ อ่ามาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมแก้วแรกนะคะ ก็คือเราใช้เป็นใบชานะคะ ที่เราชงด้วยเครื่องชง Cosmo Ivory ค่ะ คือจะบอกว่ามันสดชื่นมากเลยค่ะ หอมชาแล้วก็มีความเปรี้ยวความหวานคือแบบ สดชื่นอ่ะก็คืออาจจะด้วยความที่มะนาวเราใช้แบบเราคั้นกันแบบสดๆเลยนะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้มะนาวแพงมากบอกเลยค่ะคือห้าลูกยี่สิบบาทนะคะอันนี้ที่ตลาดมวกเหล็กนะ แพงมากอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นผงชาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรามาผสมแบบน้ำเชื่อมน้ำมะนาวของเราเนาะ อืม ก็คือจะบอกว่า พอเปรียบเทียบแบบเนี้ยตัวผงชาค่ะเขาจะมีความฝาดชามากกว่ามีความแบบได้ความชาชัดเจนมากกว่าแบบนี้นะคะแต่ความเปรี้ยวความหวานก็คือแบบ แก้วนี้ก็อร่อยแบบนึงแต่จะมีความเข้มข้นกว่าแก้วแรกหน่อยนะคะอาจจะด้วยความที่ว่าแก้วแรกค่ะเป็นแบบแช่ชาเนี่ยธรรมดาแล้วพี่เน่จะหมักเอาไว้หนึ่งคืนถูกไหมคะหลายๆคนก็น่าจะรู้นะพี่เน่จะทำเป็นเบสชาแล้วเราก็จะแบบว่าหมักเอาไว้หนึ่งคืนนะคะแล้วเราก็คือถึงจะมาใช้มันก็จะมีความเข้มของชามากขึ้นแต่นี้คือเราชงสดๆไงมันก็จะมีความหอมชาแต่ว่าอาจจะความเข้มอาจจะแบบยังไม่ได้แบบยังไม่เข้มจัดถึงแบบถึงที่มันควรจะเป็นนะคะแต่ว่าตอนนี้คือผงชาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมาทำน้ำมะนาวนี่แบบ แซ่บเข้มแล้วก็มีความชาแบบอยู่ในปากเลยนะคะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชามะนาวนะคะที่เป็นแบบผงชามะนาวสำเร็จรูปเลยนะคะ Oriental Coffee ค่ะอ่ะพี่เน่ชิมเลยนะ อืม วันนี้อร่อย คืออันนี้เขามาครบรสเลยค่ะก็คือมีทั้งแบบว่ามีชามีเปรี้ยวมีหวานครบเลยนะคะอุ้ยสดชื่นอันนี้แบบคืนนี้ ก็ต้องบอกว่าจริงๆสามแก้วนี้จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะแก้วแรกก็จะมีความหอมแบบหอมชาเปรี้ยวหวาน คือมะนาวค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าชามันไม่ได้เด่นมากพอมาแก้วที่สองค่ะก็คือชาชัดแล้วก็เปรี้ยวหวานก็ได้นะคะก็คือเรียกว่าเข้มข้นแก้วที่สองนี่คือเข้มข้นนะคะส่วนแก้วที่สามเนี่ยก็คือจะมีความแบบมีความสดชื่นอีกแบบนึงค่ะคือมันจะมีความหวานเยอะกว่าแก้วอื่นๆนิดนึงนะคะแต่ไม่ได้ถึงขั้นหวานเจี๊ยบนะคือด้วยปริมาณสี่สิบกรัมที่ไม่ได้ใส่เนี่ยค่ะคือต้องบอกเลยว่าแบบกำลังพอดีพอดีเลยนอกจากว่าใครที่อยากจะได้แบบเปรี้ยวมากขึ้นก็คือเพิ่มมะนาวนะคะหรืออยากจะได้แบบหวานมากขึ้นก็คือเพิ่มน้ำเชื่อมแต่ว่ามันจะลดไม่ได้นะคะต้องเข้าใจตรงกันเนาะว่าผงชามะนาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลดไม่ได้นะคะลดความแบบเอาหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวชามันก็จะ drop ไปด้วยเนาะ แต่คือสูตรนี้คืออร่อยเลยพี่เน่ว่าสำหรับใครที่ชอบทานชามะนาวแล้วอยากจะแบบว่าเอาสะดวกสะดวกนะคะหรือว่าอยากจะแบบมีเมนูชามะนาวที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านตัวเองแล้วชงง่ายมากๆเนี่ยค่ะไม่ต้องวุ่นวายแบบใส่อะไรมากมายหลายอย่างนะคะแล้วที่ตอนนี้คือที่สำคัญตอนนี้คือมะนาวแพงมากนะคะก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะผงชามะนาวอืม อืม เว้ยนี่อร่อยจริงอะกินแล้วแบบสดชื่น ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผงชามะนาวนะคะของ Oriental Coffee เป็นผงชามะนาวที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราค่ะแล้วก็คือแบบพี่เน่คิดค้นสูตรมานะคะเอาแบบชาด้วยเปรี้ยวด้วยหวานด้วยอร่อยแน่นอนค่ะอยากให้ลองนะคะก็อันนี้พี่เน่มาแชร์ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับสามวิธีทำชามะนาวง่ายๆค่ะทำที่ร้านหรือว่าทำที่บ้านก็ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำชามะนาวแบบวิธีไหนนะคะก็ถ้ายังไงสอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะกับสามวิธีชงชามะนาวนะคะง่ายๆเลยค่ะไปลองดูว่าเราชอบกันแบบไหนเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะอยากจะให้พี่เน่มาแชร์เมนูแบบไหนความรู้ยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะกับสามวิธีชามะนาวค่ะมาแชร์ให้เรียบร้อยนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ